ดีใจด้วยแล้วกันนะ <laughs> ยี่สิบสาม
ไดโนเสาร์แลกจิ้งจอก
สิบเก้า สิบแปด
พี่พี่พี่รอดูคนเบิ้ลเบิ้ลรถได้เลย
ผมจะได้ผลไหนดี ผลไหนนะ ผลไหนนะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ของลงมาแล้ว ปีใหม่แล้วนะทุกคนนะ ปีใหม่แล้ว สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับ คนดูทุกคน <laughs>
พิสเนะพิสเนะโอ้โหไม่ได้
เอ้ย ผมได้แต่ปะเนี่ย เออ นี่ก็ได้อยู่ว่ะ <laughs> นี่ก็ได้อยู่ นี่ก็ถือว่าได้อยู่พวกเนี้ย แพงอยู่ แพงอยู่ พอ <laughs> แพงอยู่
เฮ้ยลืมเปิดกล้อง
<laughs>